มาทำปุ๋ยหมักกันค่ะ วันนี้ Banrai Charnam Farm นก ชวนน้องๆนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มาทำปุ๋ยหมักกันค่ะ วันนี้จะให้น้องเนวนะคะ เป็นคนอธิบายขั้นตอนวิธีการทำน้ำหมักกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิษยาสุขแสงนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าเนว เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์ที่ Banrai Charnam Farm นกค่ะ ฝึกเป็นรุ่นที่สามมีจำนวนห้าคนค่ะ วันนี้เราก็มาทำปุ๋ยหมักกันนะคะ วัสดุนะคะก็คือ ใบไม้แห้งค่ะ มูลสัตว์ แล้วก็น้ำหมักรสจืดที่เราได้หมักกันไว้นะคะ วิธีการทำก็คือ เราก็จะนำใบไม้แห้งแล้วก็มูลสัตว์มากองกันไว้เป็นชั้นๆนะคะ แล้วเราก็จะมีการพลิกปุ๋ยหมักแล้วก็รดด้วยน้ำหมักรสจืดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพลิกปุ๋ยหมักให้เป็นกองๆค่ะ แล้วก็นำน้ำหมักรสจืดมารดอีกทีค่ะ แล้วเราก็จะนำพลาสติกนะคะมาคลุมไว้ค่ะ
หลังจากที่เราคลุมแผ่นพลาสติกไว้แล้วนะคะ ก็จะหมักไว้สองเดือนค่ะ แล้วเราค่อยมากลับกรองอีกครั้งหนึ่ง หมักต่ออีกหนึ่งเดือน ก็จะได้ปุ๋ยหมักไว้ใช้เลยค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย